บอลเรียกเข้ามาแล้วจะเปลี่ยนท่า ยังได้ไหม พอจะ
โอเค ขอเสียง เคลียร์เป็นเกียร์ก่อนเอาครับ เอาครับดินตัวดังตัวรับก็มาเยือนของลีมแอร์พอร์ตเอ็กฟาร์มในตุ้งและเซฟโอ้โหเว้ยอานาวิโนถนนเจ้าบี้ยังปัดออกไปได้
เกิดผลปั่นเข้ามาแล้วเซฟเซฟเซฟ
ปัดออกมาแล้ว ตกพื้นลูกนี้ไม่ทันทั้งคู่ครับยังมีฟรีเซน แล้วก็มาสวมเสื้อต่างสีกันครับนี่ ผ่านเกมนี้จะเข้าสู่รอบ6ทีมทันทีครับต่อทางเวียนแท่นของหนีสวยเอาครับเจ้ามาเดียวดึงจังหวะก่อนแล้วยกเปลี่ยนแกนออกมาต่อที่ชินวัฒวิสังเอาครับคลองหนีก่อนในแดนตัวเองได้ต่อที่เมสซี่เมสซี่ให้ต่อยอดวง เซฟ เอกาวิ ไม่พลาดครับอินเตอร์ KBV ที่ได้ไปต่อในรอบ
อ่านถูกทาง
ไม่พลาดครับอ่านผิด
เฮา ภูวนาถ เอาละเสี่ยง เซฟ เซฟเช แล้วก็เป็นอินเตอร์ KBV
พร้อมแล้วขอเสียงตบมือต้อนรับนักกีฬาในคู่ชิงชนะเลิศครับ เสื้อสีน้ำเงินเป็นอินเตอร์ KBV จากกระบี่ครับ เข้ามาชิงชนะเลิศกับพับละมุมารีนในเสื้อสีเขียวขีดสีเหลืองครับ ตอน FC มา2-0 นาที2ชนะกาเล็กซี่มา2-1รัชนนท์เวียงแก้ว เอาครับย้อนหลังกลับมาแล้วเป็นโต้กลับขึ้นมาของอินเตอร์ KBV เอาครับมีเพื่อนเจ็บอยู่หนึ่งคงไม่เล่น แล้วเป็นยาคุณใหญ่ซัดซ้ำอีกทีด้วยซ้ายหนึ่งโอ้โหเกือบไปลูกนี้ ไม่พลาดครับ เป็นสกอร์แรกให้ โอ้โห เจ้าหมูบินพุ่ง ไม่พลาดครับ ไม่พลาดครับโอ้ยพุ่ง ไม่พลาด เซฟ เซฟ เป็นการล้างตาของทัพละมุมารีน
แล้วก็มีถ้วยรางวัลด้วยครับ ครับรับมอบถ้วยจากตัวแทนบริษัทคาวิลล่าสุดยอดจริงๆครับเขาเรียกว่าการ์ดนางฟ้าทำงานครับ
ค้างเอาไว้ครับค้างเอาไว้
ปีนี้ถือเป็นครั้งที่ 4 หลักๆวัตถุประสงค์ในการจัดก็เพื่อ
มาลีเนี่ยมีโอกาสที่จะ จบสกอร์ได้มากกว่าครับแต่ว่ายังเปลี่ยนสกอร์ให้เป็น 1-0 ไม่ได้ครับ
ยกระดับ ในวงการฟุตบอลเดินสายของจังหวัดพังงาที่เราต้องยอมรับว่าในยุคสมัยนี้
เรามาดูเกมรับที่เหนียวแน่นของทางด้าน MPS FC พังงาว่าจะ ต่อกรมีระเบียบวินัยมากน้อยแค่ไหนแล้วจะใช้เกมสวนกลับขึ้นไปครับ
วงการฟุตบอลเดินสายได้ยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมาก
ทางด้านวิสุทธิพงศ์เป็น
และก็
playmaker ของทีม
เพื่อให้เยาวชนในพื้นที่
เอาละดูเกมต่อทารุจะบุกขึ้นมาจากทางแดนหลังของทีม
ของ โดยเฉพาะของตำบลท่าอยู่เนี่ย ได้รับชม
บอลเริ่มเคาะไปที่ทางซ้าย
และก็ได้มีส่วนร่วม กับนักเตะแนวหน้าในโซนของภาคใต้
ย้ำกันใหม่ครับ
นะครับ หลักๆก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อค้าแม่ขายเศรษฐกิจในพื้นที่ตลอดระยะเวลา
ขึ้นหน้าออกไม่ได้ทางด้าน MPS ตัดบอลได้ก็
3 วัน 3 วันจบเนี่ย
ยังเก็บรายละเอียดตรงนั้นได้ไม่ดีพอครับสุดท้ายยิงหลุดออกเส้นหลังประตูไป
จะมีนักฟุตบอลเดินสายจากหลากหลาย
แล้วบุกมาใหม่ของทางด้านทะลุมาลี
จังหวัด ที่ส่งทีมมาเข้าร่วมการแข่งขัน
ปิยะ
ทั้งโรงแรมที่พักและก็ร้านอาหาร
ค่อยๆเซตขึ้นมา ดูจากแผนการเล่นแล้วน่าจะเป็น
ผมคิดว่าน่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกอย่างหนึ่งครับ
2-3-1นะของทางด้านทะลุมาลีนะ
การแข่งขันนี้ได้ข่าวว่าเป็น
ทิ้งตัว ไว้ 2ตัวด้วยกันครับแล้ว
ชิงรางวัลที่มากที่สุดในพังงาหรือเปล่าครับ
ขยับขโยกออกไปที่มิดฟิลด์3 ตัวนะ
ก็ ถือว่าก็ น่าจะเยอะเป็นลำดับต้นๆนะครับ
แล้วดูจังหวะตรงนี้มีฟาวล์เกิดขึ้นครับ
เพราะเงินรางวัลรวมของเราก็ครั้งนี้ก็100,000 บาท
เป็นทางด้านทะลุมาลีจะได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกลูกเตะ
ครับและก็ครั้งต่อไปก็ว่าจะ
set piece ตรงนี้ครับเอาละครับมาดูการเก็บรายละเอียดของทะลุมาลีครับพวกเขาเนี่ยจะ
ขยับขึ้นมาเป็น ที่ 100,000ครับ